เอาเหี้ยเอากันหน่อยเว้ย
เฮ้ยกีพี puzzle box ของใครวะ
โอ้โห
อ๋อนี่ puzzle box
เลือดแม่งเหลือหกสิบเหี้ยมึงยังไม่ให้เอ็นอีก
กูรู้แล้วกูไม่ไปแล้วนะกูซื้อเอา puzzle box ไปปล่อยตีเลยได้เหรอวะ
ได้ก็เฮียแล้ว
เคนมันไปแล้วเว้ยเคนมันไปแล้วเว้ยมันอยากเป็นพระเอกเว้ยเคนเว้ย
ไม่ได้เหรอ puzzle box ถ้าเกิดว่าไม่มีฮีโร่อยู่ใกล้ๆมันตีได้ปะ
เอาหน่อยเว้ยเคนเอาหน่อยเว้ย เราดูภารกิจของเคนกันนะครับไอ้สัตว์
กูจะตีบ้าน ชิบหาย
ภารกิจเคนเหี้ย มึงว่าไงวะมึงว่าได้ปะตีประมาณสองทีอ่ะ
ได้ดิ
เอาแล้วเว้ย ยังยัง
Uh-oh, those waves are building up.
ไอ้เหี้ยแสงมาไอ้เหี้ยโดนกัดคอ โอ้ยทั้งหมู่บ้าน
With
แป๊บนึงแป๊บนึงจะถึงแล้ว
โอ้ย เอฟ พี เอส ศูนย์เหลือศูนย์
เหมือนไม่อยู่เหมือนไม่อยู่เลยใช่ไหมเฮ้ยกำลังเข้ากำลังเข้าเอาเลยเอาเลยเอาเลยมันกำลังเข้า ไอ้เหี้ยวิ่งกลับได้ไงวะ
มีคนบังคับดิไอ้สัส
เอาแม่ง
โดนดิโดดกูดิโดดกูดิ ยิงยิงมันจะอาร์มยิงมันจะอาร์ม
แป๊บนึงแป๊บนึง อีกตัวอีกตัว
ตัวตัวก็เฮียไล่สัตว์ต่อย
ไปแล้ว
เอาในโตมา
เอ้าตายกันหมดแล้วเหรอวะ เฮ้ยกูต้องรอดกูต้องรอด เฮ้ยโอ๊ตอยู่ไหนวะกลับมาช่วยก่อนดิ
ไม่ไปกูไม่ไป
หมดก๊อกแล้วหมดก๊อกแล้ว
ชิตังเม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 โป้งรอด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  รอดเว้ยโอ้โหคาถาได้ผล
มาแหลกมึงอย่าใช้ skill นี้คอมกูแหลก ไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์มึงเยอะไปอ่ะไม่ต้องใช้ดิ skill
เออพูดถูก
พูดถูก
เหี้ยบวกเมื่อกี้คอมค้างไอ้สัตว์ชนะวอเฉย
กูกำลังจะพูดเลย <laughs>
ยกท่อไว้สวย <laughs> ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยโล จะปวด
ดูเดโวดิ
Damage
The Hellborn is bad at tower defense.
ตาม
ขำเหี้ยเลย
โฟมีสกิลเอเวลี
ขำอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยค้าง
อ้าว
ไอ้สัส
ปักลูก
ไอ้สัสปลั๊กหลุดเลยไอ้เหี้ย
ปั
โอ้กูวาร์ป
เว้ยกดไม่ได้
ไอ้เหี้ยแล้วกูวาร์ปแม่งเอ้า
อะไรเนี่ย
วาร์ปไม่ไปไหมเนี่ย
หลุดว้าวไอ้สัส
เหี้ยเอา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 
พังพังไล่
ไอ้เหี้ย
เอา
ตัด
ไอ้สัสไอ้สัส
วาร์ปแบบอย่างนานไอ้เหี้ยหลอนหลอน
เอาเอา
ก็เก็บไปดิ
เอาเอาไอแล้ว
ไม่เอาจะว้าวกลับบ้าน
สัตว์ก็จะถึง เลื่อนเลื่อนมึงเด้งเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ๊ตโอ๊ตไอ้นี่กูไว้ดิ ล็อกกูไว้โอ๊ต เดี๋ยวกูเข้าไปบุก
อ่ะอ่ะ
ไอ้สัส ยังไม่ ยังไม่ได้ลง skill เลยไอ้เหี้ย